บ้านแพง Channel สวัสดีค่ะมื้อนี้กะ มาพบมาพ้อกับพี่น้องอีกแล้วเนาะค่ะ มื้อสิพามาเบิ่งรังนกค่ะ ปกติรังนกบ้านเฮากันน้อยๆนึงเนาะค่ะ แต่อันนี้มันหลายหลายค่ะ หลายอีหลีค่ะพี่น้อง ขับรถผ่าน สิไปเฮ็ดงาน เหลียวเห็นพอดีค่ะ มาชมบรรยากาศ รังนก มันมีหอดห้างเตียนตัวนี้โอ้ยจากหมื่นได้จักหน่อยค่ะเนาะพี่น้อง ถ่ายย้อน มาเบิ่งรังนกค่ะพี่น้องรังนก มีนกหนึ่งตัว เบิ่งทงไร่ทงนาเบิ่ง น้ำเบิ่งในเนาะค่ะมันจังเย็นเนาะค่ะเนาะใจจังเย็นจังบ่ร้อน <laughs> ลมว่อยๆล่ะพี่น้องเอ้ย เข้าเดือนพฤศจิกาเนาะค่ะ อากาศก็เริ่มหนาว แต่ตอนนี้อยู่หม่องไอ้หมูน้อยอยู่เนี่ยค่ะ ก็เป็นลมพอดีเนาะค่ะ สีอุ่นๆอยู่ แต่ยังบ่หนาวจัด เมื่อคืนนี่ก็ฝนตกค่ะ เมื่อคืนนี่ ประมาณบ่าย 3ก็ตก ฝนก็มา หนาวก็สิเริ่มมาบัดนี้เนาะค่ะเนาะ แต่ค่ะเพิ่นบ่ตกดนแล้วเด้ค่ะ ฝนก็ได้ แต่ว่าเริ่มมาเมื่อวานนี่แหละ ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากพี่น้องเนาะค่ะ ติดตามรับชม ให้กำลังใจเนาะค่ะ ในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะค่ะ แล้วก็บ้านใดที่หมูน้อยยังบ่ทันได้เข้าไปเยี่ยมไปชมกะสิเข้าเยี่ยมทุกบ้านเด้อค่ะ ขอบคุณสำหรับกำลังแรงใจ ถึง FC ใหม่ FC เก่าเนาะค่ะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันค่ะ ขอฝากช่องหมูน้อยบ้านแพง Channel ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ